มิตรภาพไม่มีวันจางหาย คือความหมายของคำว่าเพื่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ ไอริชง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ วันนี้มีดอกไม้แบบใหม่อีกแล้วค่ะพี่น้อง ที่จะนำมาเสนอนำมาให้พี่น้องชมกันนะคะ ก็ถ้าถูกใจก็นำไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันจะกลีบเยอะหน่อยนะคะ ต้องขยันทำกลีบนิดนึงอะค่ะ แต่ทีนี้พอทำออกมาแล้วมันสวยดีก็เลยนำมาฝากกันนะคะ นำมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ อันนี้ไม่ยากนะ ไม่ยากจริงๆค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีความอดทนที่จะทำไอ้กลีบเล็กๆแบบนี้มากเลยนะคะ แต่พอทำออกมาแล้วสวยงามถูกใจ หายเหนื่อย <laughs> หายเหนื่อยหายท้อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะ ไหมก็ใช้เบอร์ 16 2 เส้นควบเหมือนเดิม เข็มก็ 1.50 นะคะ ขนาดหัวนะคะ ขนาดหัว 1.50 เรามาเริ่มกันเลยนะ ให้เราทำเมจิกริงนะคะ ทำเป็นวงกลม เอาปลายไหมเนี่ยอยู่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วสอดเข็มไป ม้วนกลับมาค่ะ ดึงขึ้นมา แล้วดึงโซ่กลับมา ดึงเป็นโซ่ที่1ล็อกไปแบบนี้นะคะ อันนี้เรานับเป็นโซ่ที่1นะ แล้วก็ถักอีก2โซ่ รวมแล้วขึ้นต้นตรงนี้ขึ้นโซ่3นะคะ โอ้เดี๋ยวนะคะ ให้เราถักพอ1คอนะคะ พอ1คอลงไปในช่องนี้ค่ะ ช่องวงกลมนี้ ทั้งหมด16ครั้งนะคะ เราไม่นับรวมโซ่นะ เราไม่รวมโซ่นะคะ16ครั้ง เราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หลักที่1 2 3เห็นนะ3แล้ว4 5 6 7 7แล้วนะคะ เดี๋ยวนะ 7แล้ว อ้าว นี่ไม่เห็นเลย 8 9 10 11 12 13 14 15เดี๋ยวเราดึงตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวมันจะหลุด 15แล้วนะคะ 16พอเราได้แบบนี้แล้วให้เราจิ้ม C ตรงนี้ค่ะ ตรงโซ่3นี้นะคะ บนยอดนี้ จิ้ม C มา แล้วล็อกไว้ก่อนนะคะ กันหลุดค่ะ แล้วก็หงายขึ้นมา แล้วให้เราดึงเส้นนี้นะคะ ดึงรูดเลยค่ะ รูดให้เขาชิดกันนะ ดึงรูดมา ก็จะชิดกันแล้วเราจะได้วงกลมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไหมเศษไหมปลายไหมนี่เราค่อยเก็บที่หลังนะ ดึงมันแน่นเพราะมันแน่นอยู่แล้ว เดี๋ยวเราได้16แล้ว เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ โดยการถักโซ่5นะ เมื่อกี้ อันนี้คือขึ้นโซ่ เอามาเอาใหม่นะ พอเราได้แบบนี้แล้ว ต่อด้วยโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 เว้นไป1ช่องนะคะ 1ช่องอันนี้ แล้วมันลงช่องที่2 1 2 3 4 5เว้นไป1ช่อง ลงช่องที่2 1 2 3 4 5ลงช่องที่2ค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5วนมาให้รอบเลยนะคะ เราได้กี่ห่วงแล้ว 1 2 3 4 5 6 7โซ่ห่วงสุดท้าย สุดท้ายนี่ให้ลงตรงนี้เลยค่ะ จิ้มนี้เลย นี่นะคะ เราจะได้ทั้งหมด8ห่วงนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8เราได้ทั้งหมด8ห่วง ตรงนี้มันเหลือนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว ไม่ใช่สิ เอาใหม่นะ ใหม่นะ ตรงนี้เอาใหม่ เอาใหม่ มันไม่เนียน ตรงนี้ก็ X แล้วขยับมาค่ะ C ในช่องถัดมา ได้แล้วนะ ลักษณะออกมาจะเป็นแบบนี้ ต้องขออภัยนะสับสนนิดนึงนะทุกคน แล้วต่อด้วยนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอนะ ถักพอหนึ่งคอลงไปในนี้ค่ะ6 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 แล้วก็โซ่หนึ่งปิดงานจิ้มลงไปค่ะ X ค่ะ แล้วถักวนไปเลยค่ะ แล้วเราก็ไปพร้อมๆกันนะ 1 2 3 4 5 บางทีก็ไวไปนิดต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีก็ถักเพลินแล้วลืมตัวค่ะ โซ่หนึ่ง กลีบนี่ทำเหมือนกันเลยค่ะ โซ่หนึ่งก่อน แล้วก็พอหนึ่งคอลงไปทั้งหมด5 5 โอ้6 ครั้งนะ6 ครั้งค่ะ เอ๊ะ เป็นไรเนี่ย ลิ้นพัน 3 ละ 4 5 6 พูดอยู่คนเดียวก็แย่งตัวเองพูดนะคะ รีบพูดไปหน่อย ต้องขออภัยพี่น้อง โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็ม ไปเรื่อยๆค่ะ คุยบ้าง โม้บ้าง ตามภาษาครูฝนนะคะ ก็ 4 ละ 5 แล้วก็ 6 นี่ค่ะ เราจะถักแบบง่ายๆนี่แหละค่ะ ออกมาถูกใจเราก็โอเคแล้วนะ ไปต่อนะคะ ถักให้รอบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำกลีบเล็กๆเนี่ยด้วยกัน 4 5 6 โซ่หนึ่งปิดงาน ปิดกลีบเลย นะคะ 1 2 3 4 5 6 โซ่หนึ่งปิดงาน X ในช่องถัดมาโซ่หนึ่ง กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ X X ในช่องถัดมา โซ่หนึ่ง สุดท้ายแล้ว 2 3 4 5 6 โซ่หนึ่งแล้วก็ X ตรงนี้ค่ะ ปิดงาน เราจะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เราถอดเข็มออกมาแล้วจิ้มด้านหลังนะคะ ทะลุตรงนี้ นี่ค่ะ มองเห็นนะ จิ้มตรงนี้นะ แล้วเราก็ดึงไหมตัวนี้ค่ะ ไปด้านหลัง หรือจะมองตรงนี้ก็ได้นะ ดึงไหมมาค่ะ ดึงมาด้านหลังนี้ แล้วก็โซ่เอาไว้หนึ่ง พลิกกลับมา ต่อด้วยโซ่6ค่ะ อันนี้เรานับเป็น1แล้วนะ 2 3 4 5 แล้วก็จิ้มตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะมี2เส้นตรงนี้นะคะ ให้เราจิ้มตรงนี้ แล้วก็ X ค่ะ ต่อด้วยโซ่6 3 4 5 6 จิ้มใหม่นะคะ จิ้ม2เส้นตรงนี้ค่ะ จิ้มตรงระหว่างกลีบนี่นะคะ 1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆค่ะ ให้ครบรอบเลย มันจะมี2เส้นตรงนี้ค่ะ เนี่ยจิ้มมา 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้ใช้โซ่6นะคะ จิ้ม2เส้นนี้ขึ้นมา 1 2 3 4 5 6 จิ้มแล้วงัดขึ้นมาค่ะ แล้ว X 5 6 จิ้มแล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ X เลย 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็จิ้มตรงนี้ค่ะ ที่ติดกันตรงนี้นะ 4 4มาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ย้ายเข้ามาจิ้มในห่วงนี้ <coughs> เป็น X ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะมีทั้งหมด8ห่วงเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะ เราก็จะทำกลีบเล็กๆค่ะ ทำกลีบเขานี่ค่ะ โดยการขึ้นต้นโซ่ทั้งหมด14โซ่นะคะ14นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14พอได้14โซ่แล้วให้เราจิ้มโซ่ที่2เว้นไว้นะคะ1ให้จิ้มโซ่นี้นะ จิ้มโซ่ที่2เนี่ย X ขึ้นมาค่ะ X แล้วก็พันหัวเข็ม ถักเป็นตัว T นะ พันหัวเข็มอีกค่ะ อันนี้ถัก F พอ1คอนะคะ นี่ค่ะ ที่เหลือนี่ก็ถักพอ2คอไปทั้งหมด7หลักนะคะ หลักที่1พัน2ครั้งนะคะ หลักที่2หลักที่3พัน2ครั้งค่ะ หลักที่4พัน2ครั้ง หลักที่5หลักที่6หลักสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน หลักที่7ที่เหลืออีก3ช่องนี้นะคะ3ช่องโซ่ก็พัน1ครั้ง เป็นตัว F นะคะ พอ1คอ แล้วก็ตัว T ค่ะ แล้วต่อด้วย X ตรงนี้ X ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้จิ้ม X ตรงนี้ค่ะ ในห่วงโซ่นี้ไป X ที่1 X ที่2เราได้1กลีบแล้วนะคะ ทีนี้ในช่องนี้เราจะใส่ทั้งหมด2กลีบนะ เราไปต่อค่ะ ช่องโซ่หนึ่งเนี่ย ตรงนี้นะคะ เราจะใส่ทำ2กลีบ เพื่อให้ดอกเขาดูบานสะพรั่งเลยนะคะ ต่อด้วยโซ่14เหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เราก็ทำเหมือนกลีบแรกนะคะ เว้นไว้1โซ่แล้วลง x แล้วก็ T F พอ1คอแล้วค่ะ ในพัน2ครั้ง พอ2คอ ไป7หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ต่อด้วยพอ1คอ ลงในหลักถัดมา แล้วก็ตัว T แล้วก็ X ค่ะ นะคะ แล้วก็ให้เรา X ตรงนี้นะคะ ในห่วงโซ่นี้ค่ะ อีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ เราได้2กลีบนะคะ ห่วงหนึ่งเราจะใส่ห่วงโซ่หนึ่งตรงนี้ เราจะมี1 2 2กลีบนะคะ แล้วเราไปต่อค่ะ โดยที่ย้าย x มา x ในช่องโซ่นี้นะคะ ไปต่อค่ะ โซ่14 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 แล้วก็จิ้ม x T ทำเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันทุกกลีบเลย แล้วก็ F เดี๋ยวต่อด้วยพอ2คอนะคะ พอ2คอ พัน2ครั้งนะคะ ไป7หลักค่ะ เราก็จะทำซ้ำๆแบบนี้ ไปโดยรอบเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละกลีบเนี่ยทำเหมือนกัน เหลือ3ช่องสุดท้ายก็เป็น คอ1คอ เอาใหม่ คอ1คอแล้วก็ตัวที ดึงรวบ X ค่ะ แล้วก็ X ลงในช่องนี้นะคะในช่องโซ่นี้ในห่วงโซ่นี้ 1x แล้วก็อีก 1x เพื่อที่จะขึ้นกลีบต่อไปนะคะ ทุกคนคะ เราถักมาจนถึง เหลือกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะ แล้วก็ เสร็จกลีบสุดท้ายแล้วเราค่อยมาเก็บริม เก็บงานด้วยกันนะคะ ที่เป็นแบบนี้10 11 12 13 14มันก็จะหงิกๆงอๆอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเก็บริมแล้วเขาก็จะสวยงามขึ้น นะคะ ก็ทำเหมือนกันทุกกลีบเหมือนเดิม อันนี้คือกลีบสุดท้าย1ช่องโซ่เนี่ยเราก็ จะใส่ไปทั้งหมด2กลีบนะคะช่องโซ่หนึ่งก็หมายถึงตรงนี้นะ ไปต่อนะคะ พัน2ครั้ง ไปทั้งหมด7หลัก2 3หลักที่4หลักที่5หลักที่6หลักที่7แล้วก็ตัว F ค่ะ คอ1คอ ตัว T ค่ะ1คอดึงรวบแล้วก็ X และให้เรา X ลงในช่องนี้นะคะ ในช่องโซ่นี้ X นะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเราจะได้ครบไหมดูด้านหลังอย่างนี้นะ นี่ค่ะ ช่องโซ่หนึ่ง ช่องโซ่หนึ่งก็คือช่องนี้นะคะ แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ เราก็จะใส่ทั้งหมด2กลีบ 2กลีบ นี่นะคะ ไปจนรอบ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บริมค่ะ เราจะเก็บริมแล้วนะคะ เราก็ซีมาค่ะ ซีตรงนี้ก่อน ซีติดกันก่อนนะคะ แล้วก็ซีที่กลีบเนี่ยค่ะ ช่องต่อช่องนะ ซีหนึ่ง หนึ่งนะคะ สอง โอ้ย เดี๋ยว สองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า ห้าครั้งนะคะ แล้วเราก็โซ่หนึ่ง แล้วจิ้ม ดึงซีขึ้นมา ดึงลอดผ่าน โซ่หนึ่ง จิ้ม การเก็บก็จะเหมือนกับดอกไม้ทั่วไปที่เราทำกันมานะคะ นี่ค่ะ จิ้มดึงซี แล้วก็โซ่หนึ่ง น้องนั่งรอแม่ก่อน น้องหมาเหมือนเขาจะรู้นะ เวลาเราทำงานทีไรเขาก็จะมาเรียกจะออกข้างนอก พอถึงมุมนี้นะคะ เราก็จิ้มไปตามปกติ จิ้มไปนะคะ เนี่ยค่ะ จิ้มดึงสี เดี๋ยวรอสักครู่ลูก รอแป๊บหนึ่งนะ นั่งรอแป๊บนึง นี่นะคะ จิ้มลงไปนะ นี่นะคะ แล้วทีนี้เราจะเหลือช่องโซ่ตรงนี้นะคะ เว้นไว้นะคะ 1 2 3 4 หลักที่4 นับผิด <laughs> 1 2 3 4 ไปอีกช่องหนึ่งค่ะ เราจะเว้นไว้หรือว่าเราจะกะด้วยสายตาก็ได้ แต่เว้นไว้นะ 4 ช่อง นับเผื่อไม่หลงนะคะ ก็นับขึ้นไปนะ 1 2 3 4 อันที่5นะคะ ตรงนี้เราโซ่1นะ นับ 1 1 2 3 4 ลงหลักที่5นะคะ นับตามหลักเขาได้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่หลงนะ นับแบบนี้นะคะ หลัก 1 2 3 4 แล้วก็ลงจิ้มลงหลักที่5 แล้วหลังจากนั้นมาก็ไปต่อแบบนี้ ทุกกลีบเราทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวทำอีกนิดนึงค่ะ ตรงมุมก็จิ้มตามช่องของเขาเลยนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ ถ้าเราอยากให้กลีบน้อยลงนะคะ เดี๋ยวบอกนิดนึงเนาะ ถ้าเราอยากให้กลีบรอบนี้มันน้อยลง สมมุติว่าเราจะทำสัก 17 กลีบรอบวงนี้มันมี 18 ใช่ไหมเราจะทำ14 ตรงนี้รอบวงนี้ตัวนี้นะคะ เราก็จะต้องทำน้อยลงค่ะ ก็ประมาณสัก14หลักนะลดลงตามลำดับนะคะ มันก็จะได้กลีบที่น้อยลง อันนี้เราขึ้น16เราก็จะได้ทั้งหมดเนี่ย16กลีบเหมือนเดิม เอ๊ะพูด <laughs> ให้งงหรือเปล่าเนี่ย ก็เอาเป็นว่าอยากได้น้อยได้มากก็ลดลงตามสัดส่วนมันเลยนะคะ น้องหมาก็กวนเหลือเกินทำให้แม่พูดไปเรื่อยเฉย1 2 3 4 5จิ้มนะคะ ทุกคนคะเราทำต่อกันไปแบบนี้นะคะจนมาถึงครบรอบเราก็จะจิ้มตรงนี้ เชื่อมกันติดกันนะคะแล้วก็ตัดไหมได้เราก็จะได้ดอกไม้ที่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เราทำสำเร็จแล้ว วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับงานที่เรารักนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ